สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอ่อเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิจิตรครับ เอ่ออยู่ซอยเรวดีนะครับเอ่อซอยเรวดี สามสิบเก้าทับหนึ่งนะครับ ขายอยู่ตรงปากซอยพอดีครับ อยู่ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ เอ่อตรงป้ายซอยพอดีเลยครับอ่านี่นะครับ ขายอยู่ตรงปากซอยนี้พอดีนะครับอ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับที่อร่อยแล้วก็ เยอะครับ เอ่อ เยอะมากชามเดียวอิ่มเลยครับ เนื้อก็เยอะมากเลยครับ ขายแทบไม่มีกำไรเลย อ่า อันนี้ก็ตักเนื้อเปื่อยมาใส่ให้แล้วนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มากินก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็เชิญมาลองดูได้นะครับ รับรองว่าจะติดใจเลยนะครับ ติดใจจนต้องกลับมากินอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ลวกครับ ลวกลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่ครับ ทำแบบมืออาชีพนะครับ โอ้โห พัวพัวพัวเสร็จเลยครับ มองดูเหมือนง่ายดายเลยครับ อ่าเรียบร้อย รับเงิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพิจิตรครับ เป็นสูตรของพิจิตร อ่าอันนี้เนื้อเปื่อยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ รับเงินอีกแล้วครับ อ่า ใครที่มากินแล้วก็ต้องมาซ้ำนะครับ ถ้าไม่มาซ้ำเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะความอร่อย นะครับ และที่สำคัญอิ่มเลยครับ ชามเดียว อยู่ เสิร์ฟแล้วครับ นี่ก็ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าหน้าเก่าทั้งนั้นนะครับ น่ากินมากครับ มีของแถม อันนี้เจ้าของร้านครับ อ่ารับทรัพย์อีกแล้วครับ คล่องแคล่วว่องไว แป๊บเดียวก็เสร็จชาม ใครที่ยังไม่เคยลองมากินลองมากินนะครับถ้าอยู่ละแวกนี้นะครับ อ่า ลองมาชิมนะครับ ตักเนื้อเปื่อยใส่ อันนี้ทำกันในครอบครัวครับไม่ได้จ้างใครครับ คลุกเส้นนะครับแล้วก็ลวกนะครับ เอาเนื้อเปื่อยใส่แล้วก็โอเคน่ากินมากครับ ใส่เครื่องปรุงครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ลูกค้ายังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับถ้าเป็นวันธรรมดาจะเต็มเลยนะครับ ต้องเข้าคิวครับ อันนี้เนื้อเปื่อยนะ น่ากินน่ารับประทานมากครับ โยกใหญ่เลยครับโยกใหญ่เลยครับเอาละ อ๋อโยกเข้าไปครับ เพื่อความอร่อยต้องโยกหน่อย ซื้อกลับไปกินที่บ้านครับ มีทั้งรถกงรถเก๋งก็มากินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ